กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วจ้า เลิกงานมาพาเพียพาพี่น้องมากินข้าวแลงนี่คือเก่านั่นล่ะค่ะ ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องทุ่มครึ่งแต่ว่าบรรยากาศมันส่งแบบว่ามีแดดนะนะแดดสว่างสบายเลยมื้อนี้ พามากินก๋วยเตี๋ยวแห้งอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้กินเป็นเส้นหมี่ ช่วงนี้ช่วงนี้นึกอยากกินแต่เส้นพี่น้อง เทโคกก่อนค่ะ ก่อนอื่นกินโคกก่อน เลิกงานกลับมาเมื่อยๆพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ไปหับเอาอยู่สถานีรถไฟ นะโคก มาเด้อจ้าไปพี่น้องๆป้องไป ถ้วยมันก็ส่งสีสูงไปเนาะ มีใส่ปูอัดน้ำหน่อยนึง กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็บ่มี กระเทียมเจียวก็บ่มีพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวขายกระเทียมเจียวเด็ม บ่หอมเลย อืม ลูกชิ้นก็ขี้คร้านเฮ็ดบ่มีเวลา ว่าสิสั่งเขากินอยู่ นั่นเศรษฐีอีกแล้ว <laughs> หนูมากินก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวมันบ่มีลูกชิ้นมันก็มันก็บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ อืม บรรยากาศดีค่ะ ผักอันนี้จะก็ซื้อผักอย่างดูพี่น้อง ผักของฝรั่ง หนูไปได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ต คล้ายๆคะน้า อืม แซ่บ อืม เลิกงานกลับมากินของเผ็ดๆแซ่บๆมีแห้งท้องยาวๆพี่น้อง อืม หมู อืม อร่อยมาก เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านนี่นางจะมีผู้หญิงแก่ๆอยู่คนหนึ่ง เลามักย่างเล่นใส่ไม้ใส่ไม้เท้าย่าง ย่างไปช้าช้าทีละก้าวทีละก้าวเลาเลาก็ย่างเลามักย่างออกกำลังกาย เลาบ่เข้าบ้านพักคนชราเด้อ เลาอยู่บ้านตัวเอง แต่ว่า จะมีอ่า เขาเอิ้นหยังเกาะ จะมีคนมามาดูแลเลา ทำความสะอาดบ้าน อาบนงอาบน้ำให้เลา ดูแลเลาจั่งซี้นะ อยู่นี่นี่เขาบ่ได้บังคับเดะว่าคนคนเฒ่า คนชราจะต้องเข้าบ้านพักคนชราทุกคน แล้วแต่ความสมัครใจ แต่ส่วนมาก เขาจะเข้าบ้านพักคนชรากัน เพราะว่ามันสะดวกสบายแล้วก็มีคนดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ว่าคนบ้านคนเข้าบ้านพักคนชราบ่ได้ฟรีเดะ จ่ายเงินเดะ คนเฒ่าอะ เขาก็เอาเงินที่เขาได้จาก ได้เวียนคืนจากภาษีเงินคนเฒ่าของเขานั่นแหละ จ่ายเข้าให้อ่าบ้านพักคนชรา จ่ายจักเปอร์เซ็นต์บุ บ่รู้คือกัน อืม ตะเกียบก็เคียบยากยากตะเกียบก็ได้ อืม กลับมาฮอดบ้าน พ่อใหญ่ว่า มื้อนี้อากาศดีออกเรือตกปลากันเถอะว่าซั่น <laughs> แล้วเราเลิกงานกลับมากะว่าจะพักผ่อนเมื่อยแทบตาย ชวนออกไปตกปลาว่าซี้แหม <laughs> แซ่บ เปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด พริก พริกผงที่ว่าซื้อมานะที่ว่ากินอยู่นะ จ่มว่ามันขิวขิวขิวแต่ก็ซื้อแต่ก็กินเด้เพราะว่ามันบ่มี <laughs> ยังบ่ทันได้ไปซื้อใหม่พี่น้อง มันบ่ได้เหม็นขิวธรรมดามันเหม็นสาบ เหม็นแบบฉุนๆน่ะ เหม็นหืนน่ะ เข้าใจบ่ <laughs> เนี่ยช่วงน่ะ ช่วงหน้าร้อนช่วงอากาศดีๆนะ เป็นหยังพ่อใหญ่เพิ่นคือบ่ไปตัดตัดไม้ เพราะว่าใบไม้มันหลาย ใบไม้มันขึ้นเต็มต้นอยู่พี่น้องแล้วมันหนัก ใบไม้มันเยอะ ช่วงนี้ไปทางไหนก็บ่บ่บ่ค่อยเห็นผู้ใดตัดไม้เด้ เพราะว่าใบต้นไม้มันหนักแล้วก็ใบไม้มันเยอะ มันหลาย เขาจะไปตัดพูน ช่วงนี้ใบไม้มันหล่นออกเบิดนะ อืม แซ่บ อืม อืม ครับ ตรงนี้มันน่ะ เนี่ย ตรงระหว่างกระดูกมันน่ะ มันแซ่บตรงนี้แหละ <laughs> พอละ โอ้อิ่ม จบอีกหนึ่งวันโอกินโคอีกกันนะ มีแห้ง <sighs> เรียบร้อยจบอีกหนึ่งวันพี่น้อง แดดออกดีดีพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งกันว่ามื้ออื่น มื้ออื่นแล้วก็มื้อฮื้อ ฝนสิตกหรือว่าแดดสิออกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ อีนางก็บ่มีหยังสิเว้าแล้วพี่น้องอีนางเมื่อย อันหนังตาย่อนล่ะค่ะ เมื่อยมื้อนี้เฮ็ดงาน มื้อสุดท้ายแล้วก็หยุดสองมื้อโอ้ยดีใจ <laughs> แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาอ่ารับชมอ่า YouTube ช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย